สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนการสมัครแอป Disney แบบรายเดือนราคา สี่สิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ การสมัครแอป Disney ปกติมันจะให้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะ เนี่ยครับ การที่จะสมัครราคาปกติสมัครผ่านแอปของมันเนี่ย เราจะต้องสมัครอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปีเลยนะครับ แต่ใครแบบว่าอยากสมัครเป็นรายเดือนแล้วก็ราคาแบบไม่ไม่แรงมากอะไรแบบนี้นะครับ วันนี้จะมาสอนการสมัครแบบ สี่สิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งนะครับ คือทุกคนต้องใช้ซิม AIS เท่านั้นนะครับ คือต้องเป็นลูกค้า AIS เท่านั้นนะครับ ถึงจะทำวิธีนี้ได้ ส่วน TrueMove กับ ดี แท็ก นั้นผมไม่รู้นะว่าเขาทำกันยังไง ก็หาดูใน YouTube ได้เลยนะครับ โอเค วิธีการสมัครนะครับ ให้เราออกนะครับ ให้เราไปเข้าลิงก์นี้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปนะครับ นี่จะเป็นลิงก์นี้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆมาอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เลย เห็นไหมที่มันเขียนว่าจาก AIS ราคาแค่ สี่สิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ อาจมีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ให้มาเลื่อนอ่านดูได้เลยนะครับ เนี่ย มันก็จะเขียนรายละเอียดไว้เยอะ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะ เนี่ย ก็สามารถมาอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เลยว่าต้องทำยังไงนะครับ เป็นยังไงอย่างเงี้ย นี่ ตรงเนี้ย สิ่งที่สำคัญเนี่ย วิธีสมัครให้กดดอกจันหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วโทรออกสมัครแบบรายเดือนนะครับ สี่สิบเก้า บาทต่อเดือน แต่ถ้าใครอยากสมัครแบบรายปีก็กดดอกจันหนึ่งหนึ่งสองโทรออกนะครับ สี่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปีนะครับ แล้วก็ สี่สิบเก้า บาทต่อเดือน ก็เลือกได้ตามสบายนะครับ แต่ผมจะสมัครแบบรายเดือนนะครับ สี่สิบเก้า บาท แล้วก็ฟรีไปอีกหนึ่งเดือนนะครับเนี่ย โปรโมชั่นตรงเนี้ยสมัครรายเดือน สี่สิบเก้า บาท แล้วก็เราจะได้ดูฟรีอีกหนึ่งเดือน เป็นสองเดือนนะครับ ถือว่าคุ้มมาก โอเค วิธีสมัครก็ไปที่ตรงเนี้ย แล้วก็กดไปเลยดอกจันหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็โทรออก แบบนี้นะครับ ก็รอมันครู่ โอเค พอเรากดแบบดอกจันหนึ่งหนึ่งโทรออกแล้วมันก็จะมีข้อความขึ้นมานะครับ นี่ มันก็จะมีข้อความตรงนี้ขึ้นมา คุณได้รับสิทธิ์ชมดิสนีย์นานหนึ่งเดือนโดยไม่มีค่าใช้จ่าย เนี่ยนะครับ นี่ แต่ผมไปแลกเอาในแอป My AIS เอาเพราะว่าผมมันกดโทรออกไม่ได้นะ ไม่รู้เป็นไร โอเค พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็เข้าไปที่แอป Disney แล้วก็กด สมัคร อันนี้คือมันสมัครให้เราแบบอัตโนมัตินะ เดี๋ยวนะ ลองปัดแล้วก็ลองเข้าใหม่ โอเค นี่นะครับ มันก็สมัครให้เราแบบอัตโนมัติ แล้วก็สามารถเข้ามาดูได้เลยเนี่ย อย่างซีรีส์ของ Snowdrop ของพี่จีซู ผมก็ติดตามอยู่ นี่ก็ดูได้นะครับ แต่อัดหน้าจอมันจะเป็นแบบภาพมืดนะครับ อันนี้ก็เป็นทางแอปนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ